ค่ะมาเดินเลาะข้างล่างนะคะเดินลงมาจากพญานาคอันนี้คือ ชั้นข้างล่างเนาะค่ะเนาะลงจากบันไดลงมานะคะจะมาข้างล่างนะคะ มันสิเป็น เพิ่นสิเฮ็ดน้ำตกไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้ก็คือยอด ยอดผักอันนี้นะคะนี่อันนี้ต้นน้อยนะคะเดี๋ยวนี้ อันนี้ต้นใหญ่ค่ะเบิ่งยอดนะอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาเอิ้นว่าอีหยังยอดอีหยังพระก็เอิ้นผักกูดคือเก่าหั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันสิเป็นพันธุ์ยักษ์นะคะ เบิ่งยอดสวยงามมากเลยค่ะนี่ ค่ะ เย็นค่ะเย็นสบาย อันนี้เขาเอิ้นดอกอีหยังนะนี่ เบิ่งตามซอกซอย เพิ่นสิ เอาน้ำพรมตลอดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิมีเครื่องปั่นไฟไงเวลาพวกญาติโยมมาเที่ยวก็สิอาศัยว่า ที่เฮาติดติดอะไรนะวันเดือนปีเกิดเฮานะกะเฮาก็ทำบุญไปน้อยสิบบาทยี่สิบบาทกะใส่ไปเนาะค่ะเนาะเพื่อเอามาอีหยังก็เขาบอกว่า สมทบเนาะเฮาก็ทำบุญไปนำเนี่ยค่ะสวยนะคะเกศสิเป็นสีทองเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหางเด้อโน่นหางเพิ่นนะคะสวย แต่อยู่มุกดาหารนะยวน เขามโนรมนะเป็นพญานาคสีเขียวนะคะเพราะว่าเขาอยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะคะแต่อยู่นี่นะจะเป็นพญานาคสีทองนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้นเนาะ วนไปนู่นเนาะ เอาวนไปนู่นนะ เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้อีก นี่ข้างล่าง ส่องขึ้นไปข้างบน เขาเพิ่นแกะสลักหินเนาะค่ะเนาะสวยงามมากเลย จระเข้บ่หรือเขาเอิ้นป่าบ่หรือเอิ้นจระเข้เนาะก็บ่รู้ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นสิปล่อยน้ำนะคะ อากาศดีมากเป็นตะนอนค่ะเป็นตะนอนพอได้เหนื่อยๆมานี่ ขึ้นมานี่พักผ่อนได้เลยค่ะสวย มันก็ยังไม่ได้ ขึ้นมาอ๋อเพิ่นมีรถพระของเพิ่นขึ้นมาอยู่นี่อยู่แล้ว นี่ค่ะ สวยงามอุดมสมบูรณ์ ไม่ค่อยเมื่อยเนาะ สวยค่ะมีแต่ต้นไม้ค่ะ อันนี้ ยังมาสุดได้อันนี้ขึ้นไปหลังเขาอีกอันชั้นหนึ่งนะคะอันนี้ ชั้นวางผ้าไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวยค่ะต้นไม้ประดับประดอยเยอะแยะเลย สวยงามมาก ฮัลโหล โอ้อยู่บน เออนี่มาอยู่ลมใส่นี่สวย เดี๋ยว เออเดี๋ยว เนี่ย <laughs> เออนี่ไง สวยอืมบนสุดแล้วอันนี้ ดอกไม้ก็สวยนะกิ๊บเขาจัดสวยมากเลย เออมีแต่ซุ้มดอกไม้ทั้งหมดเลยข้างบนนี่นะ อืม อืม วัดถ้ำผาแดน ผาแดนนี่ เห็นพญา เห็นไหมนะ เห็นพญาครุฑไหม เออ เออพญาครุฑหรือพญานาคนะ เอออันนี้อยู่ทางข้างนะนี่เออสวย เออสวยมาก เออแปดนาทีอันนี้เพิ่งสี่นาทีเองนั่นน่ะสวยไหมข้างบนนั่นน่ะมองขึ้นมาจากข้างล่างจะเห็นตุ่มเหลืองๆนี่แหละเป็นเป็นจุดเด่นให้เราเห็นไง เออเห็นปะ เออน่ะ เอาว่าจะเข้าไปนั่งอยู่เขาไม่ให้นั่งบอก นี่ นี่มีที่นั่งแล้วมานั่งก็เหนื่อย นี่เห็นไหมที่อยู่สกลน่ะ เห็น ค่ะเดี๋ยวจบคลิปก่อนเด้อ โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ เอาตัวไหนสวยๆมั่งนี่ อ่ะภูเขาแล้วนี่